นี่พบกับฟ้านะคะ วันนี้ฟ้าจะมา สอนหมาเล่นกับหมานะคะ ตบมือค่ะตบมือ มีตัวประกอบคืออังเปาวลีครับไป นะคะ ตบมือตบมือนั่งนั่งนั่งนี่นี่ โดดไม่เป็น หมา ฟ้ารักหมามากๆเลยค่ะเฮ้ยนั่งลงค่ะ เก่งมากนอนลง
นู่นข้างหลังละ
เอาคันค่ะคันหมัดค่ะ เอาอันนี้ก็ข้าวเหมือนกันค่ะ โอ้โหข้ามไปอย่างสบายใจเลยนะคะ ก็อันนี้นะคะชื่อ
หุ่นยนต์
หุ่นยนต์ค่ะพี่เปียบอกนะคะอันนี้ฟ้าจำชื่อไม่ได้โยโย่สวัสดีครับหุ่นยนต์
ปุ้ยค่ะ
นี่ชื่อ ปุยฝ้ายหรือปุยเฉยค่ะ สวัสดีค่ะ หมาจะเป็นตัวผู้หมดเลยนะคะ
ตัวเมียด้วยนี่ตัวเมีย
อันนี้ตัวเมีย
อืม
ตัวเมีย ชื่อปุยฝ้าย
อุ้ยตัวนั้นทำอะไร
นอนค่ะนั่งนอนค่ะนอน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 นั่งค่ะนอน
ว้าย
เก่งมากเลย เนี่ยค่ะ
อย่าเพิ่งดับกันเด้อ
เปียคะมันไม่ work ค่ะ ก็ทำแบบนี้ งั้นเอาแบบนี้ดีกว่า มันไม่
ก็จับมันดี อาจจะมีเสียงเล็บกวนนิดหน่อย
ไปอยู่ทางโน้นไปไต่มา โอ้โห
เก่งโอ้
มันล้มค่ะแล้วก็ต้องแขนมันไม่ค่อย work นะคะ นี่ค่ะแล้วก็ต้อง นี่ค่ะ
ก็ขับเป็นอย่างไรหัวหนู
อยู่นี่ก่อนนะ นายไต่ อ้าว
มาหน่อยไผ
มาหน่อยตาทองดี
มาแล้ว
ไปเอามาเลี้ยงมา
ตาให้เอามาเลี้ยงไงคอยเอาไปให้ตา เออเล่นเล่นเล่น
เอ้า บ๊ายบาย แล้วก็วันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
มันซื้อจะได้บัดนี้
บ๊ายบาย
เร็ว